แชร์แล้วบอกเออเดี๋ยว
อันเนี้ยมนุษย์เป็นแบบนี้เยอะมาก ไม่เชื่อ
อืม
ไม่เชื่อ บางคนเนี่ยฉันเป็นไรฉันไม่เห็นเป็นไรเลยแล้วไปดูวิดีโอเฮ้ย
ครับ
ใช่ค่ะ
ทำไมกูเป็นได้ขนาดนี้เลยเหรอ
เป็นยังไง
อ๋อไม่เป็นได้ยังไงมันดิ้นพับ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 เลย อันนี้รู้สึกมันยังไง
วันเนี้ยรู้สึก
ตอนเนี้ย รู้สึก ชาชามึนๆงง
มันสับสนนะวะตอนนี้
ๆตอนนี้สับสน
มันปั่นป่วนเหรอ เคยเป็นอย่างนี้ หลายครั้งหรือยัง
แต่ก่อนเคยเป็นอยู่ตอนที่ ตอนที่ยังไม่ไปหาอาจารย์นะฮะ
ตอนที่ไปหาอาจารย์ร่างทรงเหรอ
ครับครับ
เป็นเหมือนกันรู้สึกว่าเฮ้ยจะต้องไฟแล้วใช่ไหม
ครับครับแต่ตอน
จะต้องปะทะแล้วใช่ไหม
ครับแต่ตอน
แล้วก็เหมือนกับว่า รวบรวมพลังจิต สู้กัน สุดท้ายอาจารย์คนนั้นเข้าเคลียร์ได้
ครับ
ใช่
ผ่านไปยกแรก
ก็หายไปพักหนึ่งหายไปเลยหลายเดือนหายไปประมาณกี่เดือนนก
<coughs> แต่ก็บอกว่า
หลายเดือนอะ
เดี๋ยวกูจะมาใหม่
ใช่ แล้วเหมือนผู้หญิงคนนั้นกับ
เสียดายเราไม่ได้เก็บไว้
อืม
ไม่ได้
หนูว่าดันไปกดลบคลิปไง
ผู้หญิงคนนั้นน่ะ แก่ยังอ่ะ
อย่าง
ผู้หญิงที่คบกับเขา
ที่เล่นของใส่เขาอ่ะ
ก็รุ่นเดียวกันเป็นเพื่อนเรียนด้วยกันมาแบบเนี้ยค่ะ
อ๋อเป็นกลุ่มเดียวกัน
ใช่อย่างหนูเขาเป็นเพื่อนกันผู้หญิงนั้นก็เป็นเพื่อน
อันนี้เขาแอบชอบผู้หญิงเขาแอบชอบคนนี้
ก็คือเหมือนเขาเคยคบกันตอนวัยรุ่นอย่างเงี้ยแต่
อ๋อเคยเป็นวัยรุ่นเคยมีความชอบกันอยู่
ใช่ ใช่ค่ะชอบกัน
แล้วก็ไม่เอาต่างคนต่างแยกกันไปแล้วกัน
ใช่ นี่ก็ไปบวชแล้วก็ออกศึก
หนีไปบวชเลยเหรอ
ใช่ไหมนบตอนนั้นเธอ
เปล่า ตอนนั้นมันครบอายุ
ยังคบกัน
ครบอายุอ่ะ20ก็ไปบวช
อ๋อ
แล้วก็ห่างกันไป สึกออกมาปั๊บเขายังมาตามอยู่
ไม่เจอ
สึกออกมาตอนนั้น
บังเอิญต้องเจอกัน
หกเจ็ดปีผมครับประมาณ 6-7 ปี
พอเจอกันปั๊บก็น่าเจอคุยกันบ้าง
ครับ
นึกว่าไม่มีอะไร สุดท้ายก็มาแตะเนื้อต้องตัวกัน
ครับ
แล้วก็รู้สึกเลยว่าแล้ว รู้สึกว่า ไม่กี่ครั้งเรารู้สึกเราเปลี่ยนไปเลยเหรอ
ครับ เพราะตอนที่แรกเราไม่มีอาการนะ
อืม
ตอน ตอน
พอเปลี่ยนไปปั๊บ ใจนี่มันจะจดจ่อเขาเลยหรือเปล่า
ครับ แต่แต่แต่
บางทีขับนอนไม่ได้ต้องขับรถไปหาเขา
แต่
ต้องขับรถไปหาเขาเหรอ
แต่
แต่เช้ามืดอ่ะ
แต่มารู้ที่หลังกันว่าผู้หญิงคนนี้ก็เป็นคนทำของ เป็น
คือ
เหมือน
คนทำ
งานการทำไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม
ครับตอนนั้นไม่รู้เรื่องเลย ตอนนั้นคือไม่อยากทำงาน
ไม่อยากทำอะไรเลยอยากไปเจอเขาอย่างเดียวเลย
งานงานงานที่มีอยู่ก็ไม่ราบรื่นด้วย
ก็ประมาณนี้
งานก็ไม่ราบรื่นด้วย
ตอนนั้นนะ พอเลิกกันไปพักหนึ่งอันนี้งานเขาก็เริ่มมาเยอะขึ้น
นี่ทำอะไร
อ่า
รับเหมาก่อสร้าง
อ๋อเป็นช่างรับเหมาก่อสร้าง
ตอนนี้มันเริ่มจะปั่นป่วน
มีกระตังด้วยใช่ไหมเขาถึงมาชอบผู้หญิงอ่ะ ใช่ป่ะ
ก็
ส่วนหนึ่ง
ประมาณหนึ่ง
ประมาณนั้น
ประมาณหนึ่ง
แล้วนี่ไปแก้กี่วัดแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้แก้แค่นี้ทีเดียว
ไม่ได้ไปหลายวัดแค่แบบว่า
แก แต่เราก็ไปไหว้พระเอาอะค่ะอาจารย์
แต่ตอนนั้นมัน
ไหว้พระเอาตามที่นั่นที่นี่
ตามไหว้พระก็
ปัญหาใหญ่นี่ยังไม่เคยไปปรึกษาใคร
ไม่
ยังเลยค่ะ
เออ
นี่แหละก็มา
ส่วนหนึ่งก็คือไม่อยากจะเชื่อใช่ไหม
อ่า
หรือว่า
คือไม่เชื่อมันก็เชื่อมันเห็นอะ
ไม่
มันเห็นเป็นคลิปอะค่ะ
แต่ไม่รู้จะทำแต่ผม
ฮะ
หนูถ่ายกันไว้มันเห็นตรงเป็นคลิปเลยที่
แต่ ผม
สู้กันแล้วก็
ก็ไม่รู้จะทำไง
อาการเขาก็เปลี่ยนไปด้วยหลังจาก
เขาเริ่มตาแข็งหูแบบเริ่มจิตใจแบบเขาเรียกอะไรเหี้ยมโหดนิดหน่อย
ใช่ แล้วหลังจากนั้นก็ดีขึ้นมาเลย
คือพูดง่ายคนหน้าคนที่เคยเกี่ยวข้องเคยที่เคยคุ้นเคยนี่ไม่สนใจเลยประเภทแบบว่ากล้าพูดให้
ทีเนี้ย ช่วงนั้น
เสียน้ำใจกันไปเลยใช่ไหมอย่ามายุ่งอะไรอย่างนี้เหรอ
ช่วงนั้นเขานอนไม่ได้ตอนกลางคืนอะนั่นมันนก
ครับ
พอเริ่มเที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นยังไง
อ๋อตีสองเออตอนนั้น
ตาตื่นแล้วใช่ไหม
ถ้าประมาณตีหนึ่งตีสองอะ
ยังไงก็นอนไม่หลับ
แล้วก็นอนไม่หลับ
ต้องลุกขึ้นมาเดินนู่นเดินนี่
อันนี้น่าจะไม่รู้เป็นไร
บางทีออกมาขับรถคนเดียวกลาง
ไม่รู้เป็นไรเป็นไร
เอ๊ะมันเป็นไรกลางคืนไม่นอนใช่ไหม
ถนน
คือไม่นอน
กลางวันอยากนอนหรือเปล่า
กลางวันกลางวันทำงานนะก็ไม่ได้นอน
เพราะเราทำงานอยู่แล้วแต่กลางคืนเนี่ยนอนไม่ได้อยู่แล้ว
ครับ นอนไม่ได้ถึงนอนได้ก็ ตื่นประมาณตีหนึ่งตีสองเป็นประจำเลย
เที่ยงคืนตีหนึ่งเป็นต้นไปอะไรพวกเนี้ย
นั่นแหละครับตื่นประจำเลยไม่รู้เป็นไร
เป็นเวลาที่ผีทำงานไง เขา ผีเขาทำงานตอนคืนไงเขาตื่นไงเขาแบบ active ตอนกลางคืน
ที่ไม่ไปไหนเราก็ไม่รู้ว่าไปแล้วจะเจอ เจออาจารย์จริงหรือเปล่าทำแค่
เรากลัวไปโดนหลอกด้วยอะ
เราก็ไม่รู้
โดนหลอกเหรอ
เปล่ากลัวจริงๆ
กลัวไปโดนหลอกไงเพราะว่า
ถ้าก็จะไป
ถ้าไม่รู้ว่าเจอ
ไปเดี๋ยวไปโดนซ้ำโดนซากอีกใช่ไหม
<laughs> เออ
<laughs>
นอกจากจะไม่เอาของเก่าออกแล้วเอาของใหม่ใส่ไป
เออ
ใช่
อีกตายเลยทีนี้
ก็เลยไม่ได้ผมก็เลยไม่ได้ไปไหนอ่ะ
เลยไม่เชื่อใจใครดีกว่า
ก็เลย
<laughs> ก็เลยปล่อย
เก็บซุ่มไว้
เขา
ใช่แต่ว่า
เขาเคยมานี่ป่ะเนี่ย
ไม่
เขาไม่เคยมาแต่หนูมาครั้งหนึ่งแล้วหนูศรัทธาค่ะแล้วหนูก็มีกลุ่มในกลุ่มที่ในกลุ่มเวลาสวดมนต์เขา
ครับ
อ่า
นั่งสมาธิหนูก็อยู่ในนั้นด้วยอะไรเงี้ยหนูก็เลยบอกว่า อยากมาไหว้ท้าวเวสสุวรรณอะไรเงี้ยเธอมาไหมถ้ามาเผื่อเจอหลวงพ่ออาจจะได้ลองได้คุยกับหลวงพ่ออะไรเงี้ย
อ๋อ ไอเนี่ยผีมันยังอยู่นะมันกำลังแอบแอบซ่อนๆอยู่ มันกำลังแบบ <coughs> แล้วเรามีเวลาหรือเปล่าล่ะ ถ้าจะต้องถือศีลน่ะ
ก็ต้องหาช่วงเวลา มันก็น่าจะมีช่วงเวลา
สัก10 วันอะไรเงี้ย
10 วันต้องดูช่วงเวลาครับ
พอได้เปล่า
ถ้าช่วงงาน
ต้องจัดสรรก่อน
มัน อ่าใช่
ใช่
ต้องวางแผนให้เรียบร้อย
ช่วง
ใช่ใช่
ก่อน
นี้งานเขาเยอะมาก
ใช่ครับ
งานเยอะเหรอ
เยอะไหมทำไม่ทันนะคะ
ครับ
เหรอ
ครับ
ใช่หลังจากที่เขาไปแก้มางานก็ดีขึ้นแต่ว่าตอนเนี้ยที่เขาว้าวุ่นบอก
drop ลงไปอีก
ผู้หญิงคนนั้นกลับมาอีกแล้ว
แต่ก็ยังพอมี
ก็ยังไม่ถึงกระดอกเพราะเขาเพิ่งกลับมาได้ไม่นานเขาเพิ่งมา
เนอะเขาเพิ่งมาเองเพิ่งมาได้ไม่ถึงอาทิตย์
มีอะไรนะ
กี่ถึงอาทิตย์ประมาณเนอะมันกลับมา
เขาเพิ่ง ยังเขาเพิ่งกลับมาได้ไม่ถึงอาทิตย์
แต่เขาก็ดูเหมือนงานของผู้ชายคนเนี้ยเวลาที่มีคนนั้นใช่ไหมคะหลวงพ่อจะ drop ไปเลยหายไปหรือไม่มีเลยเพราะผู้หญิงคนนั้นไปงานมาทำไม่ทันเลย แล้วทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นกลับมาอีกแล้วอาทิตย์เนี้ยตัวเขาก็ว้าวุ่นอีกแล้ว
คือตอนที่ผู้หญิงมาเนี่ยงานไม่ค่อยมี
ครับ
ใช่ช่วงก่อนที่
สัง
ช่วงก่อนใช่ไหม
คบกัน 4 ปีที่คบกัน
สังเกตมาเยอะ
แล้วผู้หญิงจากไปงานมา
มาแบบทำไม่ทันเลยหลวงพ่อ
แต่พอผู้หญิงมาใหม่อีกงาน drop อีก
งานยังไม่ค่อย drop แต่ว่าเขาว้าวุ่นไง
น่าจะเริ่ม
ว้าวุ่นจิตใจมาเริ่มสับสนแล้วใช่ไหม
สังเกตมาหลายครั้งแล้วมันเป็นอย่างนั้น
เหรอ
ครับสังเกตมาเลย
นี่ลึกๆจริงๆไม่อยากจะเชื่อเรื่องพวกนี้ใช่ไหม
ไม่
ทีต้นน่ะ
คือ ที่ต้นไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ไม่เชื่อหนูก็ไม่เชื่อนะคะ
ผมก็คิดว่าผม
เธอไม่เชื่อเหมือนกัน
คือ
ที่เราเจอคลิปนั่นแหละค่ะถึงรู้ว่าคนเรามันสามารถทำของใส่กันได้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อ๋อแล้วนี่พอเริ่มเจอกับตัวเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
ผม ทีแรก ทีแรกผมคิดว่ามันไม่มีจริงหรอกถึงมีจริงก็มันต้องไปเจอคนที่เก่งจริงๆอ่ะ ถึงจะทำได้เพราะส่วนมากไปทำของพวกนี้น่าจะถูกหลอกแหละผมคิดในใจคงไม่ได้
ถูกหลอก ก็มีร่างทรงที่เขาหลอกไปเยอะ
ไม่น่าเจอของจริงอ่ะ
เหรอ
อ่า
อืม
<laughs> ก็เลย
เดี๋ยวเรามาทดลองกันดู ว่ากินน้ำมนต์แล้วมันจะออกอาการนะเปล่า
อืม
มันจะแบบเขาเรียกอะไร
แบบมีกระวน
มันจะรู้สึกว่าเอ้ย ปั่นป่วนนะเปล่า
อืม
และมันอยากจะแสดงตัวแสดงตนหรือเปล่า มันมีเคย ทำไปเนี่ยผู้ชายเหมือนกัน หนุ่มเฟี้ยว แข็งแรง ใหม่ๆก็ไม่มีหรอก ยังไม่ทำอะไรเลย มันอยากจะอ้วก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 อยู่นั่นเลย เริ่มสับสนเริ่มปั่นป่วนในหัว ใช่ป่ะ จิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัว มันเริ่มอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนนี้มันสงบมาต้อง6-7 เดือนนะครับ
อืม
อะไรนะ
สงบทำแต่งานอย่างเดียวช่วง
ก่อน ก่อนนี้มันสงบมาต้อง6-7 เดือนนะ
ที่ถอนออก
เหรอ
ครับ
ไปอะ
นั่นแหละ
ไม่
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะหะคุงคาตุตังมาลาเตนะปฏิตาตุงอโสนโต
เลย
พลังสุปาราทาเวนะมาลาติยะโยโตมาโตตานิสุปะเสโยโตวะหะคุงคา ตังมาลาเจนะปฏิสาตุง ปรังสุตังทามาลาเจนะปรังอิติปิโสติสัมมาทิตังสุสีเสโตอิจังอิติปรโมตังสา กตายะระเตเตสังวุชะอุมพจเตปจเตปสหายะนะโมภควเตภสัทยวังเอหินะเกินโนถอนพุทธอนตะเกินยะลือลองดูทายะ สมุหะเนยะสุมะติโตเสมาขจังพันธะเสมยังตุมะเนโยเอวังเอหินะเกินโนถอนพุทธอนตะเกินยะลือลองดูทายะ สมุหะเนยะสุมะติสมุหะโตเสมาขตังพันธะเสมยัง นะโมพุทธายะยะนะอูนะมะอุวมานะมะมันทะจัปปะสานะมานะอาละกังอุมิอามิสังสังอสุนะอะมาสังกัวปามาจุปะเทวตะทีมาสังกัวปามาจุปะเทวตะทีมาสังกัว
แต่สักวันมันต้องตายเจอกู
ทีมาสังกัวปามาจุปะสัมปยุตะทีมาสังทีมาสังกัวปามาจุปะ ทีมาสังกัวปามาจุปะทีมาสัง ศีลบารมีปัญญา เนคขมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี อธิษฐานบารมี สัจจะบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี จงมารวมกันเป็นบารมีอันยิ่งใหญ่มารวมตัวกันล้างสิ่งอัปมงคล ที่อยู่ใน ร่างนี้ให้วิญญาณ หลุดออกจากร่างนี้ให้เป็นปกติ
มึงลีลาไหมมีอะไรมันก็แสดงมา
ที่ถูกมัด
รอนานแล้ว
เนี่ยค่ะหนูกลัว
มาใกล้ๆเขาพูดอะไรหลวงพ่อไม่ได้ยิน
เขาบอกว่ามีอะไรก็แสดงออกมากูรอนานแล้ว
ก็แสดงอยู่แล้วไง
มาจริงดิ
ก็แสดงอยู่แล้วไง ก็เป็นปกติก็อย่าสั่นเดีย แล้วไปสั่นทำไม ก็เงยหน้าขึ้นมาเดียมาคุยกัน คุยกัน
กูไม่ออก กูไม่ออก
ก็ออกมาเดีย เงยหน้าเดียคุยกัน มาคุยกัน อย่าก้มหน้าก้มหน้าก็คุยกันไม่รู้เรื่อง เงยหน้าจะได้คุยกันรู้เรื่อง เป็นนักรบก็ต้องสง่างาม ยืนขึ้น เงยหน้าขึ้น มาก้มหน้าก้มตาพูดไม่รู้เรื่อง
กูก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอก
อย่าไปหลบหน้าหลบตา
กูก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอก
อะไรนะ
เขาบอกกูก็ไม่อยากทำร้ายมัน
กูก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอก
มาสิ
ก็ไม่อยากทำร้ายมันหมายถึง
แต่เขาให้กูมา
เขาให้กูมา
อ๋อนั่นแหละ
เฮ้ยหนูคนรู้
เขาบอกให้มันไอ้ผีเขาให้ไอ้ผีมานี่
ใช่
ทำร้ายผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะ
เราก็จะช่วยผีไง ไอ้ผีอะมันไม่รู้เรื่องหรอกมันถูกสั่งมา มันก็ต้องมาอันนี้มาเลย ไอ้นี่เอาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันกระโดดเข้าไปในตัวนี้อีก เอาไปก่อน เดี๋ยวมันกระโดดเข้าไปในตัวนั้นอีก
เมื่อวันเมื่อวาน
เดี๋ยวก่อน ให้มันเอาไปก่อนเดี๋ยวมันกระโดดเข้ามาในตัวมัน
สวัสดีค่ะ
ให้มันพูดเอง ใครสั่งให้มา เป็นหญิงเป็น พระบุรุษ บารมี5บารมีด้วยบริวารข้าพเจ้าศักดิ์สิทธิ์ ทานบารมี ศีลบารมีปัญญา เนกขัมมะบารมีปัญญาบารมี วิริยะบารมีขันติบารมี บารมี สัจจะบารมีเมตตาบารมีอุเบกขาบารมี พวกมาเลยญาติโยม ให้มาอย่างถูกไปล้างสิ่งอัปมงคล ที่อยู่ใน ร่างนี้ให้วิญญาณ หลุดออกจากร่างนี้ให้เป็นไปเกิด
มีอะไรมีอะไรมันก็แสดงมา
ที่สุด
รอนานแล้ว
แบบเนี้ยแหละค่ะหนูกลัว
มาใกล้ๆเขาพูดอะไรผมก็ไม่ได้ยิน
เขาบอกว่ามีอะไรก็แสดงออกมากูรอนานแล้ว
ก็แสดงอยู่แล้วไง
มาจริงดิ
ก็แสดงอยู่แล้วไง ก็เป็นปกติก็อย่าสั่นเดี๋ย ถ้าไปสั่นทำไม ก็เงยหน้าขึ้นมาเดี๋ยมาคุยกัน คุยกัน
กูไม่ออก
ว้าย
กูไม่ออก
หนูว่า
ก็ออกมาเดี๋ย เงยหน้าเดี๋ยคุยกัน มาคุยกัน อย่าก้มหน้าก้มหน้าก็คุยกันไม่รู้เรื่อง เงยหน้าจะได้คุยกันรู้เรื่อง เป็นนักรบก็ต้องสง่างาม ยืนขึ้น เงยหน้าขึ้น มันก้มหน้าก้มตาพูดไม่รู้เรื่อง
กูก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอก
อย่าไปหลบหน้าหลบตา
กูก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอก
เขาบอกว่ากูก็
อะไรนะ
กูก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอก
ไม่อยากทำร้ายมัน
มาสิ
กูก็ไม่อยากทำร้ายมันหมายถึง
แต่เขาให้กูมา
เขาให้กูมา
อ๋อนั่นแหละ
เฮ้ยหนูขนลุกมาก
เขาบอกให้มันไอ้ผีเขาให้ไอ้ผีมานี่
ใช่
ทำร้ายผู้ชายคนนี้
ใช่ค่ะ
เราก็จะช่วยผีไง
อืม
ไอ้ผีอะมันไม่รู้เรื่องหรอกมันถูกสั่งมา มันก็ต้องมา มาเลย
โอ้ย
ไอ้นี่ เอาไปก่อนดีกว่าเดี๋ยวมันกระโดดเข้าไปในตัวนี่อีก เอาไปก่อน เดี๋ยวมันกระโดดเข้าไปในตัวนั้นอีก
แม่วันแม่วัน
เดี๋ยวก่อน ให้มันเอาไปก่อนเดี๋ยวมันกระโดดเข้ามาในตัวมัน
แม่วันสวัสดีค่ะ
เป็นหญิงเป็นชาย
ผู้หญิงแก่
ผู้หญิง
ฮะ
ผู้หญิงแก่
หญิงแก่ๆแล้วหญิงแก่ๆไม่ไปเกิดวะ
โอ้ยแม่
ไปยุ่งอะไรกับเขาหรือไปไม่ได้เขาผูกไว้
มีคนจ้างมันมา
ฮะ
มีคนจ้างมันมา
มีคนจ้างมันมา
อ๋อมาตามมาด้วยมาประกบเหรอ มันพูดง่าย มันใช้งานแล้วไอ้มาถ่ายรูปหน่อยดิ มันใช้งานแล้วมันยังมีผู้คุมมาอีกเหรอ
โอ้ยหนูกลัว
ไม่กลัวมัน
อืม
แล้วมันตามมาเหรอ และยายชื่ออะไรบอกมาก่อนมันไม่มีฐานละ
ไม่รู้
เอาของ
โทรศัพท์มาป่ะ
มีกล้องป่ะไอ้ยายชื่ออะไรเดี๋ยวได้ช่วยยายก่อน
แม่ขอโทษ
ยายกลัวเหรอกลัวมันหรือเปล่า ยาย อันนี้มันไม่มีฐานเลย ว่าไงยาย
วันนี้กูไปก่อนแล้วกูไปแล้ว
ไป
ไปแล้วเหรอ
วันนี้
ไอ้ยายมึงรีบไปไหนวะกูจะไปทำไม
หลายตัวเลยพ่อ
โอ้ มึงไม่ได้ซีรีส์ใหม่หรอก
ซีรีส์ใหม่ หนูมอง
เดิมๆเลย
ซีรีส์ซ้ำ
เออซ้ำเลย
เยอะแยะอย่างเงี้ย
เหรอ
ผมเห็นก็เคสเนี่ยล่าสุดเลยหลวงพ่อเคสน้องเพียง ไงน้องเพียง
อ่า
ตอนนั้นก็ของใต้เหมือนกันตอนนั้นสะเก็ดสารสะเก็ดชงให้กินอันนั้น
อืม
ไอ้ผู้หญิงคนนั้นใช่ไหม
สะเก็ดเลือดผีใช่น้องเพียงอ่ะน้องเพียง
นี่เดี๋ยวกินไปเนี่ยมัน เดี๋ยวไปอ้วกอีกแน่นอน
พวกไปแล้วเหรอครับ
ยังไม่ได้อ้วกค่ะ
อ๋อยังใช่ไหม
เหมือนแค่หลวงพ่อคนน้ำมนต์อย่างเดียวเขาก็
ยัง
ไอ้
แสดงอาการแล้ว
เหมือนไอ้นพดลเนี่ยหลวงพ่อมันนั่งอยู่นี่ไม่มีอะไรแล้วหลวงพ่อโอ้คนน้ำมนต์นี่อ้วกอยู่เลยอ้วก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 
พี่ดนอ่ะนะ
ไอ้นพดลที่วันนั้นไปบ้านไอ้เกียร์
ที่เราไปพระพิฆเนศอ่า
ไอ้ที่ไปขึ้นพระพิฆเนศอ่ะ
พระพิฆเนศนะ อ่า
นั่นแหละไอ้นั่นน่ะก็ป่ะ
พี่ดนนะเออ
รอแล้วป่ะ
ใช่รอแล้ว
แล้วไม่เชื่อว่าตัวเองเนี่ยมีวิญญาณอยู่
โดน
มานั่งอ้วกอย่างนี้เนี่ยโอ้โห
อืม
ผมไม่เชื่ออากินไป นะโมสามจบแล้วก็กินไปครึ่งขวดเลย
น้ำมนต์
กินเลยพี่
เวอร์ชันเดิมๆแต่ไม่ได้เวอร์ชันใหม่อะไรหรอกแหม
ก็วนไปวนมา
มันมีจริงนะตอน
นะ
โลกวิญญาณมัน
ตอนแรกไงวะหนูคิดว่าไปหมดแล้วคิดว่าไปตั้งแต่ตอนนั้นแล้วแล้วพอ
เอ้ยมันก็ถือว่าเอ้ยมันก็แสดงสัญลักษณ์ว่ามันก็
ใช่ ว่ายัง
มาปิดไฟรีเบิร์ดกับบาลมัน
ใช่มันปิดไฟด้วยจริงมีไฟดับด้วย
ใช่ป่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้มีไฟดับด้วย
มีไฟปุ๊บปั๊บเอ้ยไอ้นี่มันทะลึ่งละ
ปุ๊บ
ขาลงแล้ว
แล้วมีส่งเสียงร้องนิดหน่อยฟ้าผ่าปุ้มใช่ป่ะ
ใช่ หนูตอนแรกมันตอนแรกแรกไฟดับก่อน
ไอ้นี่มันจะ show off ไง
อืม
หวั่นไหวเปล่าไม่หวั่นไหวกับมึงหรอกนี่
ยังหนักอยู่พี่หนักไหม หนักตัวหนัก
เนี่ย
หนักนะ
หน้าขาวขึ้นหน่อยแล้ว
เขาบอกว่ายังไม่ค่อยดีหรอกพ่อยังแน่นแน่นอยู่
มันปั่นตัวอยู่มันทิ้งของไว้ยังไงอยู่ในตัวไงเดี๋ยวสักพักเดี๋ยวจะไปอ้วกแล้ว มันจะ เขาเรียกอะไรมันจะปั่นตัวชัด
ไป นกไปไหวว่า
ๆถ่ายไป ถ่ายประกบเลย
น้ำมนต์หลวงพ่อผมกินผมก็อ้วก เอาหมดเอาหมดพี่ แหละมันจะอ้วกเป็นน้ำนี่แหละ อ่าอันนี้ชัดเลย
โอ้ให้หมดเลยเนาะอะไรไม่ดี
หมดเอาหมดเอาหมดพี่ หายะ เอาหมดพี่ พี่เขาเป็นคนสุรินทร์เหรอเป็นคนที่ไหน
เป็นคนกรุงเทพนี่แหละค่ะอยู่สมุทรปราการ
อ๋อครับ อ๋อเหรออยู่บ้านเดียวกับผมอยู่บางบ่อนี่แหละ
ค่ะ บางบ่อเหรอคะหนูอยู่พระประแดงกัน
ครับ อ๋อครับ
พระประแดงเรามันจะติดกับทุ่งโค
ไม่ได้
โอเคป่ะเนาะ
นึกว่าเราจะกลัวมัน เราก็บอกมึงก็เงยหน้าขึ้นมาดิ
เขาไม่กล้าเงยเมื่อกี้
เงยมาก็แทงตามันดิ
ไม่กล้าเลย
ไปก่อนเลยเขาบอก
พอมันไปปั๊บไอ้ยายก็ต้องโผล่ตัวมาเลย
อืม
พอยายโผล่ตัวมายายก็บอกไม่อยากไปทำมันหรอกใช่ป่ะ
ใช่เขาจ้างมาเขาจ้างกูมา
เขาจ้างกูมามันมีคุมมันมีพนักงานคุมไอ้ยาย
โอ้ย
วิญญาณเท่ากับมีทั้งหมด3ตน
มาอีกทีนะ มันมีตัวผู้คุมมาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
3 ในร่างเดียว
สั่งงานให้ยายท
อืม
วันอังคาร
ำก่อนมาเนี่ยวันอังคารเนี่ย
ก่อนมานี่ก็คุย แต่ไม่ได้
กี่ชั่วโมงที่คุยกัน
ประมาณ2-3 ชั่วโมง ครับ
วันเนี้ย
ครับ
วันเนี้ย
2-3 ชั่วโมงก่อนจะมาก่อนจะออกรถ
ครับ
คุยในแชท
มาเนี่ย
ครับ
แล้วในระหว่างทางเหมือนเขาทักมาเห็นเขาอ่านแล้วเขาก็วนกวายเหมือนเขาก็ไม่อยากมาตรงนี้ละ
ระหว่างทางกำลังขับมาเขายังไลน์มาบอกอีก
ครับ
เราก็รู้สึกอยากจะตอบไลน์เขา
ครับ
ยังถามว่ามีปัญหาอะไรถ้ามันจริงจังสำคัญจะต้องไปหาเขาเลย
ครับ
อยากค้นหาว่าเขาจริงใจกับตัวเองไหมเขาก็มาหลอกไหม
คือด้วยเหตุผลธรรมดามันไม่มีทางจะไปยุ่งกับเขาอยู่แล้วใช่ไหม
ครับ
แต่หลายครั้งเขาชวนที่อยากจะไปอยู่ด้วยกันไหม
ครับ
ก็ใจลึกๆก็ บางครั้งก็อยากจะไป
ครับแต่บางอีกทีมันไปไม่ได้มันไปไม่ได้
มันติดปัญหาอย่างอื่นเลยไปไม่ได้
อ่า
ชวนหนีไปอยู่ด้วยกันไปใช้ชีวิตด้วยกัน
มันไปไม่ได้ครับ
แสดงว่าเขาก็พยายามเติมไปเรื่อยๆ
หนูว่านะน่าจะเติม
ล่า ล่า ล่าสุดเมื่อ2 วันที่แล้วเขาก็บอกว่า ให้ผมไปอยู่เขา
ไปอยู่กับเขาเลย เราก็เริ่มรับข้อมูลมาแล้วใช่ไหม
บอกไม่ได้ ครับ ผมก็บอกไม่ได้
คือตอนแรกเราบอกไม่ได้แต่ในใจเราก็คิดแล้วใช่ไหม เดี๋ยวก่อนถ้ามันอะไรพร้อม ถ้ามันมีความจำเป็นถ้ามันแบบว่าสุดจริงๆก็อาจจะไปไม่ใช่ปฏิเสธ 100% นะ
ก่อนหน้านี้ก็มีแบบ
คือแบบให้ไปอยู่เขาเลย คือให้ไปอยู่เขาเลยใช้ชีวิตอยู่เขา
ไปอยู่กับเขาเป็นเรื่องเป็นราวเลย
อ่าผมบอกไปไม่ได้
ก็ไปไม่ได้ก็ปฏิเสธแบบเสียงไม่แข็งเท่าไหร่
ครับก็ไปไม่ได้ก็บอกไปไม่ได้เพราะเรามีครอบครัว
ไปไม่ได้แต่อยากคบแบบ
พูดง่ายยังมีสัมพันธ์กันอยู่แต่ว่าอย่าต้องไปอยู่ด้วยกันเลย
แล้ว
ใช่อยากแบบคบแบบแอบ
ครับ
อย่าไปล้มหัวจมท้ายกันเลย
แอบคบกัน
ครับ
ยังไปไม่ได้
ครับเพราะผมมีครอบครัวอยู่ผมทิ้งลูกไม่ได้
น่ะ
ครับผมทิ้งไม่ได้
เกือบไปแล้วเดี๋ยวมันก็จะใส่เฮิมจนกระทั่ง
บ้าไปเลยไหมคะแรกๆตอนที่เขามา
ไม่สนแล้ว
ที่ยังไม่ได้ไปหาร่างทรงไปถอนออกเลยอ่ะเขาเหมือนคนบ้าไปเลยค่ะ
คนบ้าเลยเหรอ
เหมือนจิตหลุด
พูดเหม่อลอยพูดไม่รู้เรื่องเลย
งานการไม่เอาอะไรใช่ค่ะแล้วก็ตอนกลางคืนก็จะขับรถวนไปวนมาอยู่ข้างนอก
นี่หลวงพ่อเจอคนหนึ่งว่ามันมานั่งเนี่ยผู้ชาย มันไปเจอกันใน Facebook แล้วอยู่ๆมันก็นัด มันคบกันใน Facebook แล้วอยู่ๆมันก็นัดกัน ผู้หญิงคนนี้พอก็ไปเจอมันพอเจอมันปั๊บเห็นว่าผู้ชายคนนี้ มันไม่ได้รวยจริงนี่ ผู้หญิงก็เลยแบบว่า ไปกินข้าวกับมันมื้อหนึ่งกับผู้ชายคนนี้แล้วก็ไม่เอาผู้ชายคนนี้ แต่ผู้ชายคนนี้ก็ไปส่งเขาที่ไอ้ที่คอนโดที่พัก ตั้งแต่วันนั้นนะ 2-3 ปีนะผู้ชายคนนี้นะทุก5 โมงเย็นนะจะต้องไปยืนมอง
เนี่ยไปมองหน้าบ้านเขาแบบเนี้ย
อันหนักอันหนัก
หน้าบ้านเขาเงี้ย แ
เห็นหน้าบ้านก็ยังดี
ล้วไปยังไงไปทุกวันงานการไม่ทำ แล้วเขาคุยด้วยปะไม่คุยแต่ต้องไปยืนมองห้องเขา
เนี่ยไปหาเขาประมาณ6-7 โมงเช้าเหรอเขาก็ถามมาทำไม
ผม เคยไปมาสองครั้ง
มาทำไมแค่ไปเห็นหน้าให้เขา
ไม่รู้ว่าต้องไปดู แล้วก็พอถึงสัก 2-3 ชั่วโมง ก็กลับบ้าน <laughs> ไปทำไมทุกวัน ไม่รู้แต่ต้องไป งานการไม่ทำไม่ทำ ไปยืนมองเขา
ทะเลาะกับ พวกหัวหน้าช่างลูกน้องก็ไม่เอาเลยเหมือนกันเนี่ย
นั่นแหละ
โวยวายหงุดหงิด
ตอนที่ขับรถมาเป็นไงนะอธิบายดิ
ไม่อยาก
ยังอยากจะไปหาเขาอยู่ป่ะ
ด่า
คิดถึงเขาเหรอ คือแบบว่ายังอะไรวอนอยู่ใช่ไหม
ครับ
ด้วยเหตุผลอะไร ไม่รู้แต่ว่าจะต้องคิดถึงเขาอ่ะ
ครับ
ถ้าไปหาได้ไปเลยไหม
ถ้าเขาเรียกก็ไปเลย
ถ้าก็โทรมาไปเลยใช่ไหม
ครับ
แปลกนะ
ครับ
ซึ่งเราก็กึ่งรู้ตัวและกึ่งไม่รู้ตัว
กึ่งไม่เชื่อด้วยว่าเรื่องแบบนี้จะมีจริง
ครับ แต่ตอนนี้เฉย
และตอนนี้อ้วกไปแล้วเป็นไงอยากไปหามันป่ะ
ๆอืม
ไม่มีเหตุผลอะไรที่จะไปหาเขาเลยใช่ไหม
ไม่มีเหตุผลอะไรจะไปหาครับไม่มีเหตุผลอะไร
นี่อานุภาพของผีนี่แหละ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อแหละใช่ป่ะ พูดไปเลยว่าเชื่อหรือไม่เชื่อจริงๆตอนต้นน่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
ไม่เชื่อว่าโดนของ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ผมไม่เชื่อ มัน ผมก็บวชมานานผมก็ไม่เคยเชื่อเรื่องพวกนี้
ไม่เคยเจอเลยเหรอ
<laughs> ไม่เคยเจอแล้ว
แล้วเห็นคนอื่นก็คิดว่ามันแสดงมันเป็นการแสดงหรือว่ามันเป็นอุปทาน
คือ เปล่าก็เฉยๆคือเฉยๆเห็นคนอื่นก็
ก็แล้วแต่เขาแต่ว่าไม่
แล้วแต่เขาแต่เราไม่โดนกับตัวเราก็
เออ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ ถึงโดนกับตัว
ก็ยังไม่เชื่อ
มันก็ยังไม่เชื่อ
ต้องเอาคลิปมาดูถึงจะแบบว่าโอ้
เอาคิดมาดู มันก็ไม่เชื่อมันก็เหมือนแบบ
ก็คิดว่า
มันก็เห็น ผมก็ความรู้สึกมันคิดว่า
อาการทางจิตหรือเปล่าใช่ไหมเป็น
ความรู้สึกว่ามันไม่น่าจะถึงมัน
ผู้หญิงจะทำได้ขนาดนี้อะไรเงี้ย
ถึงมันจะมีจริง มันจะไป เจอของจริงเหรอว่าของจริงมันก็มีมันผมก็คิดว่ามันน่าจะมีแต่มันน่าจะน้อยอาจจะมีสัก100 ต่อ 1อ่ะถ้าไปเจอมันต้องเจอหลอกก่อน แต่มัน
กว่าจะไปเจอของจริง
โอ้แต่ มันมีจริงๆมันมีแต่มัน
แต่ว่าอาจารย์คนนี้หนูว่าเขา น่าจะ เก่งในย่านนั้นเลยอ่ะ
ใครนะ
อาจารย์คนที่ทำของอะน่าจะเก่ง
อ๋อพวกหมอผีมันก็ต้องทำจนถึงที่สุดแหละ
อืมทำ
นี่ถ้าเป็นคนถ้าเราไม่ได้เป็นพระแล้วเป็นพวกหมอผีกันมันก็ต้องไฟกันมันแบบ หลายยก แต่นี่เราเป็นพระเดี๋ยวมันปะทะ
มันก็หนีเลยใช่ไหมคะ
ฮะ
มันก็หนีแบบเมื่อกี้เลยไม่นี่เลย
มันจะรอดเหรอเดี๋ยวจะบอกเขาเดี๋ยวเขาจะตามไปเล่นมันอีกอ่ะ มันไม่รอดหรอกเพราะว่า
น่าจะรู้ตัวว่าทางเนี้ยมีอาจารย์ถอนให้รอบที่แล้วอะแล้วเหมือนอยากจะสืบว่า ในความคิดหนูอะ
รู้สึกไอ้ยายคนเดียวคนเก่าป่ะ
ใช่คนเดิมเลยเนี่ย
แสดงมันไปหาอาจารย์เก่ามันน่ะเดี๋ย
ใช่ค่ะที่เขา
พอไฟที่แรกมันแพ้ไปใช่ไหม
ใช่ค่ะที่เขาบอกว่าเดี๋ยวจะกลับมาใหม่
และไอ้ยายมันก็บอกว่าเดี๋ยวกูจะกลับมาใหม่เหรอ
ใช่ค่ะ
ยายเป็นคนพูดเองเหรอ
ใช่วันนั้นเนี่ยอัดคลิปไว้ค่ะ
เหรอ
ใช่ที่เราดูกันในคลิปตอนนั้นนะ
เป็นเสียงผู้ชายเสียงผู้ชาย
อ๋อยายนั่นเอง
เสียงมันแก่ๆอะค่ะ
เป็นผู้หญิงใช่ป่ะ
มันเป็นเสียงแก่อะค่ะ
แกหญิงชายอ่ะ
ไปก่อนเหรอหนูว่าเสียงผู้ชายนะคะ
ผู้ชายอ๋อแสดงว่าไอ้ผู้คุม
อ๋อ
มันไม่ใช่ไอ้ยายหรอกตะกี้มันไอ้ยายใช่ไหม
เมื่อกี้มีทั้งเสียงผู้ชายแก่แล้วก็ผู้หญิงแก่
เขาเรียกผู้หญิง เขาจะใช้งานผู้หญิง
อ๋อให้ผู้หญิงคนนั้นคอยติดตามตัวคนเนี้ยเหรอคะ
ใช่ ตอนแรกก็มีผู้หญิงไอ้ตอนแรกก็มีผู้ชายเสียงแก่ก่อนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีอะไรก็แสดงออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
ที่มันบอกใช่ไหม
ใช่
บอกมึงก็เงยหน้าเดี๋ยว
ใช่
ไม่เงย
เราโทรไปเลื่อน
มึงไม่ยอมเงย
แล้วก็บอกว่ากูไม่อยากทำมึงหรอกแต่ว่า
ถ้าเราทำไม่จบไม่ทันใช่ไหมแล้วเราโทรไปยกเลิก
มันจ้างกูมามันให้กูมาประมาณ
แล้วถ้ามัน
ไม่อยากทำไอ้นี่
ถ้าเรื่องมันส่ง
ใช่
แต่ตอนนั้นเป็นเสียงไอ้หญิงแล้วเดี๋ยวเป็นเสียงยายแล้ว
มาถึงแล้วเราเททำ
ต้องดูในคลิปอะค่ะ
ใช่ป่ะ มันจะสลับเป็นเสียงยายทันที
อืม
มีภาวะ
รู้สึกว่าเป็นเสียงยายหรือเสียงคนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ยา มันจะไม่โดน
ตอนที่บอกว่าไม่อยากทำใช่ไหมคะ
เออ
เพิ่งดูในคลิปหนูก็ตกใจหลวงพ่อทั้งไฟดับแล้วฟ้าร้องอ่ะ
มัน
<laughs> พอหลวงพ่อเริ่มคนไปสักพักไอ้นี่มันบิดตัวมันทุบตัวเองที่หน้าผากไฟก็ดับ หนูถอยไปข้างหลัง
แสดงแสนยานุภาพไง
ใช่
ให้เราหวั่นไหวไง
หนูกลัวมากอ่ะ
ไม่หวั่นไหวกับมึงหรอกนี่กระจอก
หนูกลัวกลัวมากหนู
เธอไม่ต้องกลัว อ่า ทีนี้เดี๋ยวก่อน